เปิด
สบายดีพี่น้องสบายดี บ่ตุขุทุกคนสมองสมบอนเด้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องสองสาวบัวไล
ทีนี้มันลุกแล้วว่ามันแต่งมันลุกอยู่ในเมืองราชบาลมันอยู่บ่ล่ะ
อาจจะเบิกละ
เอาใส่รถแม่ใส่เป็นอันนั้นแหละเอากระยามัน พักกันอุกคนลุกพี่น้องตื่นแต่ตี 1ตี
อยู่
2ตี 3ตื่น พอมีกับมัน
สวัสดีพี่น้อง
แม่มี่น่ะไปย้ายห่อเขาฮักกะมาละอุกเขาลุกเห็ดอยู่เห็ดกิน
สบายดีพี่น้องปักข้าวต้มนะ
เห็ดผ้าเข่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องยามเช้าๆพี่น้อง
สีลงแต่งผ้าเข่า
แต่งผ้าขาว
ลงยอผ้าเข่า ตามประเพณีของเฮาพี่น้อง
ใส่บ่
บุญห่อข้าวประดับดิน
ป้งใส่เพชร ป้งใส่เก็บกิโลเนาะ มันทุบมันป้านมันลายหัว
แล้วละบ่พุ่นน่ะ
ยังแจวยังทันได้มี
นี่นะจังหวะมันนี่แหละป้ง
เออ เอาแนวมาจุบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันหนึ่งก็พอ
นี่
เอาไปไว้นั่นนะ
อันนี้เอาใส่ถุงยางก่อนถึงที่นี่จะใครมี
ความว่ายังบ่ได้เบิดในยังหวานนี่นะ
ชก
นะเนี่ยเอาใส่ถุงยางใส่ไปเลยนะ
เอากระตุกง่ายสิ
เพราะว่าใส่กระตุก
มันบ่เบิร์ไงบ่
ใส่กระตุกใหญ่เขา
ชกใหญ่รถต้อง
ยังหวานยังแจวอีก
มากุ้งกัดอีก
กระตกน้อยบ่พอพี่น้องเอ้ยต้องตกใหญ่
นี่ตกใบนี้
จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง เมื่อตาเอามาแต่เช้า
ผ้าขาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาจะใส่หมักหมอกหมักไหม้ได้ต้องเอ้ยมันกะทำบ่พอ บ่มี
หัวหมักไหมมันก็ใส่ถุงนะ
มีสะออน
หัวไผ่สิย่อมันยามันหนักนี่
เขาก็ใส่แต่เนื้อกินทันที อันนี้เขาก็ใส่บาตรหมักไหม้นะมาใส่บาตร
นั่นแหละจังหวะหาใส่จน
เอามาใส่บาตรซะหมักไหม้นะ
พ่อก็ได้นั่นน่ะ
พอมี
ฮัลโหลฮัลโหล
มีเอาแต่ถุงยางคนใด
ฮัลโหล
เนี่ย ก็ตรงไหนนี่ ขี่รถจักร
อืม
ขี่รถจักรดูสิอย่างเลยคน
ผ้ากระติดพี่น้องเอ้ย ผ้าขาวห่อก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง
เออต้องก่อนมัน
แม็กนะร้อย
นี่
เออ
นะ
ถุงยาง
ไปขอแจวก่อน
เออย่างก็มีนั่นนั่นดีย่างนะฮะ
นี่แม็ก ทำบ่อนั่งก็เอา
ทั้งมันทั้งอื้อแห้งก็ไปใส่บ่
ใส่ใส่ใส่
บ่ บ่วงสิมาตักหวาน
คือบอกผับเจอเอ้ย ผับ
เมื่อไรสวยเนาะ
มาว่าอีเฮ็ดนั่นน่ะ
นี่
มาบ่เบิดแล้วก็บ่ไปละเอา
มา
โอ้ยมึงก็บ่ทาเอามืออื่น
มาขัวโลก เขาใส่กระโตกแล้วมาขัวโลก
มักถั่วดินใส่ มักถั่วดินน่ะใส่อันทงสี่ทง ใส่บาตรเด้อ
มันบ่แง่ที่
จักมันยังพี่น้องอุคลุกอยู่
ใช่แล้วเถอะเนาะ
ยังแล้ว
อันนี้ก็กระต้มตัดพี่น้องเอ้ย ถ้วยบ่มีบ่ ถ้วยบ่
เดี๋ยวยังใส่เขาเองตักเลย
อันนี้เตรียมใส่ขนมตัวนี้นะ
ตักเรียบร้อยเลย
อันนี้เตรียมใส่ขนม ต้มตัดหวาน หมักไหม พี่น้องเอ้ย อันนั้นฮาซีนบ่ละบ่
ยังจะไปทำตัก
ที่เขาน้อยเขาความเพียงมาแล้วบ่
เอามา มันมาใส่ชุดเนาะว่าไงเจ๊
ทิดหน่อยจะไปสะเบิดบ่
เฮ้ยมัน
อันนั้นใส่บาตรตัวนะของน้องมี่เนี่ยใส่บาตร
ลืมขึ้นมายังเถือกมะนาว อืม
อยากใส่บาตร แต่บุญไหว้แน่
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิไป
ตื่นแต่บ่ายโมงหรือว่าตี 1พี่น้องเอ้ย
ไปดิไปลุง
เฮ้
ไปดิไปลุง
ยปวดโพ
ไปดิไปลุง
มันแม่จะเอาใส่
น้องพายุ
น่ะจะไปดิไปลุง
เอ้ยน้องพายุ เฮ้ยเอ้ย อะเยอะอะเยอะตื่นมาหนังเฮ้ย มาลูกเพื่อนแหละ ตื่นมายังลูกทุ
พอแล้วเรียกเราไปช่วยหน้ามันแม่นะ
ยา แน่ อะตื่นมายังลูกล่ะ
พี่เก็บมาใส่พี่เก็บมาใส่พี่
มาห้ามตื่นมาหนัง มาหากระเทียมเมื่อแต่บาทบ่
มึงเนี่ยลูกสาวมันจะแกะ
ฮะ
เก็บมาใส่พี่เลยมาไปช่วยหน้า
มาหากระเทียมเมื่อแต่บาทบ่ดุ อะบาดุกระเทียมเมื่อแต่บาทบ่ เออเออเออบ่ เฮ้ยทางดิ พระเขาห้ามพี่น้อง
อายา
พระเขาลุกอยู่
อายา อย่าดึงเสือหนาวนะ
มีหยัง
2 บาท
อันดับแรกก็มีแต่ซีนพี่น้อง ข้าวต้มตัดน้ำหวานแจ่วผัดหมี่ถั่วจีหล่อแล้วก็ ปิ้งซีนพี่น้องเอ้ย
ปลาสุก ปลาสุก
ผมปลา
น้ำหวานเนี่ย
น้ำหวานน้ำเมินผ้าขาวผ้าเดียวเพราะว่ากลุ่มนี่ก็มีแต่ผ้าเดียวเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยพอ ตอนแรกก็คือเพิ่นคิดว่า อัน เฮือนทำมาหลายคนก็เลยว่าบ่ยากแน่ ก็เลยให้เฮ็ดผ้าขาว
พอละ
กูบ่เข้าใจภาษามึง กลัวแล้วมึง
มุ้ยหมูปก
วันนี้มึงเว้ากลับแล้วกูบ่เข้าใจ
โอเคเนาะ
แต่งแล้วแหละพี่น้องรอ เมื่ออย่างเดียว จะเอาน้องให้พ่อไว้ให้พ่อมึงช่วยน่ะ ช่วยน่ะ ไปใส่บาตร
น้ำเอาบ่มีบ่น้ำหาหายน้ำยากแน่
เกี่ยวน้ำหยาด ลุกอยู่ในเฮือนเฮาน่ะลายเอาตุ้มหอยเห็นดิ เอาไป จัดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาตัวไม้
เอาเสือกฟางมัดไว้ หาเสือกฟางมัดไว้ยังไงเนี่ยเสือกกระติวย่างกระติวนะก็ได้
เดี๋ยวพาเราหลังไหม
เนี่ยอะไรพี่น้อง ทางนาเห็ด ใส่บาตร ถูกพ่อบ่ มึงเดือสองขู่ไปหาไป เตรียมพี่น้อง เตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง ดอกไม้ธูปเทียน กำลังไม้พี่น้อง ไม้ไว้มันหลายคนพี่น้องเอ้ย
แม่น้องพอบ่ใช้เพื่อหางาน หนึ่งมากเลย เด้อแม่ แม่นี่ นี่ชื่อเลย ช่วยนะคันเขาจกเอาเขาเอาไปลูกแล้วแต่เขา จกเอาหลอกหากัน
อ้าวแล้วคือหึงกับอ้าว
มันเลยไม้อะไรบ้างอ่ะ นี่แต่รอถ่าผู้เอามือพี่น้องเอ้ย รอถ่าโคตรเอามือ ใส่บาตรกันสี่คน ย่อปลาขาวถาน้องมิ้วมาย่อ มันไป
เพื่อก็บอกป้าเอาสิเกินไปเองหรอก
ไป โอ้ ไปเลยพี่น้องหนทางกับฝนตกเมื่อคืนนี่เปื้อนเปื้อ เพิ่นย่อไปให้เฒ่าแม่ เฒ่าแม่จะไปขี่รถนะคะเจ้าเพราะว่า ทางมันเปื้อน
เอาแล้วที่เขาเลยเนี่ย
อย่าบอกสไลเดอร์นะฮะเด้อ
ที่เขาจังนั้นยังบ่ได้เอาเลยเนาะ
เอาแล้ว
เอาขึ้นที่เขาที่
เราสองติ๊บ ย่อไปให้เฒ่าแม่เฒ่าแม่เมื่อเลยพี่น้อง มันไปขี่รถใหญ่นะคะเจ้า ลาเลยพี่เอาสาดอะไรเด้ สาดตัวหนึ่งนะ ลาเลยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงตะกุทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง ไปไป